วันนี้พาทุกท่านมาชม วิหารพระนอน ที่เป็นวิหารแบบ อาคารที่เรียกว่าโถงโรง โถงโรงก็คือมี หลังคาคลุมมาจนถึง ขอบผนังด้านข้างไม่เลยออกมา ครับ ที่โบราณสถานวัดพระนอน มรดกโลกกำแพงเพชร ลักษณะของอาคาร โถงโรงครับเมื่อเราเข้ามาด้านในจะเห็น ส่วนที่เป็น ผนังด้านข้าง ที่มีการเจาะช่อง ผนังด้านข้างจะเป็นการเจาะช่องเลียนแบบเครื่องไม้นะครับ เป็นลักษณะของการเจาะช่องเพื่อระบายอากาศ ลักษณะนี้จะนิยมในอยุธยา โดยเฉพาะสมัยสุโขทัยจะไม่นิยมทำผนังด้านข้างแบบนี้นะครับ เสาศิลาแลงที่วิหารพระนอนแห่งนี้ เป็นเสาที่มี ขนาดใหญ่ ครับเดี๋ยวผมให้ชม ส่วนฐานของเสา หน้ากว้าง1x1 เมตร นี่คือเสาศิลาแลงขนาดใหญ่ของวัด พระนอน ความสูงของเสาจะอยู่ที่6เมตรครับ ความสูงของเสาอยู่ที่6เมตร การประเมินน้ำหนักก็อยู่ที่14ตัน ที่เป็นน้ำหนักของเสาศิลาแลงท่อนเดียว นี่คือเสาศิลาแลงที่มีขนาด ใหญ่มากครับ ที่นับว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่เป็นโบราณสถานที่มีการค้นพบ เสาศิลาแลงขนาดใหญ่ ในวิหารโถงโรงของวัดพระนอนมีทั้งหมด12ต้นครับ ที่เป็นเสา ท่อนเดียวขนาดใหญ่ โดยที่มีการแบ่งกั้นเป็น2ส่วนนะครับ ด้านหน้า ประดิษฐานพระนอน ด้านหลังประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ด้านข้างก็มีการเจาะช่องผนังตามที่เห็นนะครับ ส่วนที่เห็นด้านหน้านี้ คือแท่นประดิษฐาน องค์พระนอนครับเป็นฐานชุกชีขนาดใหญ่ ประดิษฐานองค์พระนอนปัจจุบันก็จะไม่เหลือส่วนที่เป็นพระนอน ส่วนขององค์พระนอนที่เหลืออยู่ จะมีเฉพาะส่วนที่เป็น ข้อพระบาท ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าใกล้ๆนี้ ส่วนของข้อพระบาทที่เหลืออยู่ครับนี่คือส่วนของพระนอน ส่วนองค์พระนอนนั้นจะไม่เหลือ ให้เราเห็นร่องรอยนะครับเหลือเฉพาะส่วนข้อพระบาทในส่วนนี้เท่านั้น ในส่วนห้องด้านหลังจะเป็น ฐานประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีอยู่3ฐานด้วยกัน ครับนี่คือส่วนห้องด้านหลัง ของวิหารพระนอน ในส่วนของด้านหลัง ของวิหารพระนอน เราจะมองลอดช่องลูกกรง ศิลาแลงออกไปเห็น เจดีย์ประธาน ทรงระฆังที่เป็นศิลปะของกำแพงเพชร สำหรับท่านที่เดินทางไปที่กำแพงเพชรก็อย่าลืมนะครับ แวะมาชม วิหารพระนอน ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มาชมเสาศิลาแลง ที่มี ขนาดใหญ่ น้ำหนัก 14 ตัน